สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ ก็ มาพูดคุยกันนะครับหลังจากที่ หวยรัฐบาลออกไปแล้วเนาะ มีสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดบ้างนะครับ ก็ หลายๆท่านก็คงจะ มีโชคหลายๆท่านอาจจะไม่มีโชคนะครับก็ ตัวที่สรุปมันก็ไม่เข้านะครับแต่ว่าหลัก10เราก็ได้เลข1นะครับ ส่วนหลักหน่วยเป็นเลข5นะครับ แต่ถ้าใครชอบ1ก็ จับ1ตามสูตรนะครับ มาดูสูตรที่เดินนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ผ่านมาแอดก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะโชคดีใครที่ ตาม ทะเบียนรถนะครับแอดก็วันนี้ ปังๆเลยนะทะเบียนรถ971เนาะก็ได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ มี ให้ VIP ไป15 16 17 3 ชุดนะครับ VIP นะครับ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างกันไปนะครับ ก็ สูตร เด่นบนก็เข้า ต่อนะครับ60กว่างวดก็ยังเดินต่อนะครับเพียงแต่ว่าเราไปเล็งที่5เนาะ ที่ไหนได้เข้ามาเลข4สูตรเด่นบนได้4 5 6นะครับ นี่ เด่นบนงวดที่ผ่านมา4 5 6ออก4 1 7เนาะ ก็มาเลข4ดันเข้ามาหลักร้อยงวดนี้890นะเล็งไว้ที่890งวดที่63จะไปต่อกันหรือไม่ วิเคราะห์กันเอานะครับ ส่วนสูตรที่เดินนะครับ สูตรนี้เข้าหลัก10หลักหน่วยนะ เข้า1ตามวิเคราะห์แต่ว่าหลักหน่วย5ไม่เข้าเข้าเลข7หลักร้อยพลาดนะสูตรนี้เนาะ ก็ว่ากันเดี๋ยวก็ว่ากัน ส่วนสูตร3ตัวบนตรงๆก็เข้านะครับแต่ว่าเราจับไม่เคยถูกนะครับ ไปเน้นที่15นะ แต่ก็เห็นว่า เคยบอกสมาชิกหลายรอบแล้วว่าถ้า7เข้ามาเขาจะมากันรัวๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นที่5กับ7ก็เนี่ย ก็ได้17ไปนะครับ สมาชิก ยินดีกับสมาชิกด้วยนะครับที่ทักเข้ามาบอกแอดให้ เล็งที่เลข7กับเลข1กับเลข5นะครับ ก็ จัด3ตัว5 1 7ตัดด้วยโอ้เขาก็ ปังๆกันไปเนี่ยแอดให้เล็งที่ เลข1กับเลข5เนาะ แล้วก็ถ้า7ตาม7ก็ วันนี้จะ ตามเลข7ก็น่าจะ ยากนะครับยากเลข7น่าจะยากนะครับ เพราะว่าตัวที่เขามาเป็นเลข4แล้วนะ เพราะฉะนั้นเลข7เนี่ยถ้ามาก็มาล่างนะวันนี้เนาะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ แต่ว่าแอด มั่นใจว่าเลข7น่าจะไม่มาบนนะแต่ถ้าใครจะตามก็ลองดูนะครับ อันนี้เข้าสูตรนี้เข้า จริงๆสูตร3ตัวบนเข้านะครับเข้านะใครได้ดูสูตรนี้ แอดให้ดู วิเคราะห์ให้ดูแล้วแต่ว่าเราไปชนที่เลข9กับเลข8เนาะหลักร้อยเนาะ ชนเยอะนะครับส่วนตัวรองเลข4นี่ก็ไม่ได้มองเลยนะครับคิดว่า4มายากนะ แต่ว่าแอดคิดว่าน่าจะมาล่างกลายเป็นมาบนนะ เลข1หลัก10เราไม่พลาดเลยนะครับชนที่เลข1นะ ที่จับชนให้ชุดเดียว เลข1ส่วนหลักหน่วยก็มาต่อ กลายเป็นว่า3ตัวบนเข้าตรงๆเลยนะ4มานะครับ1ตามที่วิเคราะห์ แต่ว่าหลักหน่วยนี่ก็เป็นเลข7ก็417ตรงๆ31งวดผ่านเนาะ32งวดนี้ตามกันต่อนะครับตามกันต่อเดี๋ยวให้ดูนะทำให้ดู ก็คือ ถ้าเป็น ตรงนี้แหละสูตรเดียวกัน นี่หลัก10ยาวๆนี่แหละ นี่ งวดที่แล้วก็ เข้าเลข1เห็นไหมงวดนี้903568นะครับ หลัก10นะคำนวณให้แล้ว903568จะมีมาให้เห็นไหมหลัก10นะครับ ส่วนหลักหน่วย ก็นี่ งวดที่แล้วเข้าเลข7เห็นไหม งวดนี้580123นะครับงวดที่32ตามมันต่อนะ ใครจะนำไปใช้งาน ก็ลองจับคู่ไว้ดูนะครับนี่ เดี๋ยวแอดจับให้แล้วนะแอดจับให้แล้วเดี๋ยวให้ดูสักพักคู่หนึ่ง อันนี้คือสูตรเข้านะ แล้วก็ แต้ม2ตัวบน แต้ม2ตัวบนเข้าไหม แต้ม2บนเข้าแต้ม8นะครับ2ตัวบนเข้าแต้ม8นี่ แต้ม2ตัวบนเข้าเลข8 2ตัวบนเข้าเลข8 7กับ1เป็น8นะ ตามมันต่อนะ30งวดผ่านมาแล้วงวดที่31ค่อยว่ากันนะครับ ส่วนแต้ม 3อันนี้แต้ม2ตัวบนแต้ม3ตัวบนพลาดไปนะครับ ไม่มีแต้ม2นะไม่มีแต้ม2เสียดายมากนะครับไม่งั้นก็ได้3ตัวเลยนะครับ ไม่เป็นไรว่ากันต่อ นะครับ ส่วน ชุดนี้แอดเคยทำให้ดูแล้วนะ แต่ว่างวดที่แล้วไม่ได้นำเสนอเพราะว่าเข้ามาตัวกลับนะครับเข้ามาตัวกลับ ออก7007เนาะปกติหลัก10ฝั่งนี้นะครับ70มาตัวกลับ งวดนี้มาตรงๆเหมือนเดิมเลยนะ17เห็นไหม แอดก็ไม่ได้ให้ดูหรอกเพียงแต่ว่าถ้ามาตามต่อ มันก็ น่าสนใจนะเห็นว่ากลับมาเข้าตรงๆเหมือนเดิม งวดที่แล้วตัวกลับก็เลยไม่ให้ดูนะ ก็มา17งวดนี้คำนวณได้ตัวเดียวเดิมตัวเดิมเลยนะ หลัก10ก็ ฝั่งนี้เลย หลักหน่วยก็ฝั่งนี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าใครจะปรับให้ตรงหลักเนี่ย ปรับตรงนี้เป็น บวกไป3ก็เป็น0นะตรงนี้นะ ถ้าใครจะปรับนะ เพื่อที่ให้ดูสวยงามเป็นเลข5ตัวฝั่งนี้ก็ เป็นเลข7ก็ถัดจากตรงนี้ลงมาลดจากตรงนี้มาเหมือนกับถ้าเป็น งวดที่ผ่านมาตรงนี้ก็เป็นเลข6นะ ตรงนี้ก็ เป็นเลข8นะครับตรงนี้เป็นเลข8แต่ว่า ก็แบบนี้ดีที่สุดแล้วเนาะ คือเข้าตัวกลับอย่างน้อยก็2ตัวบนอยู่ในตรงนี้นะ อันนี้ก็ สูตรมันจะ เป็นอย่างนี้ก็เราก็พยายามดูผ่านๆอย่าเพิ่งใส่ใจมากนะครับอย่าเพิ่งใส่ใจมากส่วนเลขเด่นนี้ก็เข้า หลายสูตรอยู่นะครับ30งวด30งวดนี่ก็ ไม่พลาดนะสูตรนี้นะ พลาด1 2 3สูตรพลาด3สูตรนอกนั้นเข้าหมดนะ4 1อันนี้บนอันนี้เข้า7นี้7 1เลยนะอันนี้1 7เลยเนาะ2สูตรเนี้ย40งวดเลย น่าสนใจนะครับ ส่วนเลขล่างนะครับแอดก็ ค่อนข้างที่จะสับสนพอสมควร แต่เลขวิ่งเนี่ยยึดเลขระยะยาวเนี่ยแอดก็ไปเน้นที่เลข9นะครับกลายเข้ามาเลข1ซะงั้นนะครับ เด่นล่างระยะยาว30งวดเนี่ยออก61เนาะ งวดนี้135นะครับวิเคราะห์กันดูว่าตัวเลขที่น่าสนใจคือตัวไหน แต่แอดเล็งที่ เลข5แล้วกัน ไหนๆก็จะ ต่อกันตรงนี้แหละ แอดเล็งที่เลข5นะวันนี้สำหรับเลขล่างนะครับให้วิ่งไปเลย นะจะมาหรือไม่นั้นก็ต้อง นั่น เดินยาวๆนะ30งวด ยังเอาไม่ได้นะครับไปเล็งที่เลข9เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วน2ตัวบน2ตัวบน จับชุด2ตัวบน สูตรที่เดินนะ อันนี้40กว่างวดนะครับยังไม่พลาดเลยนะครับ42งวดยังไม่พลาดเลยแต่ว่าตัวเลขเยอะนะแอดก็ ลองให้ดูสักงวดนี้นะครับเทียบกับ31งวดเมื่อสักครู่นี้ จะมีตัวชนไหม หลัก10 4 5 7 9 1 2หลัก10เมื่อสักครู่อยู่ตรงไหน เมื่อสักครู่ แป๊บหนึ่ง นี่ หลัก10ถ้ามาดูหลัก10 32งวดงวดนี้43งวด4 5 7 9 1 2 4 5 7 4 5 7 9 4 5 7 9ชนที่9ที่5ชนที่9ที่5นะครับ ชน9กับ5แค่นั้นเองนะครับ5กับ9 5กับ9นะ หลัก10ชน5กับ9นะครับ สูตรระยะยาวนะ2สูตรเนี้ย5กับ9 2ตัวเนี่ยไม่มากไม่มายเลย หลักหน่วย7 8 0 1 2 3โอ้ตัวนี้ชนเยอะเลย8 0 1 2 3ชน5ตัว เพราะฉะนั้น สมมุติว่าถ้าเราจะวงตัวเด่น2สูตรเทียบ หลัก10ชนที่5กับ9แล้วก็แถวนี้ นี่ แถวนี้ ทีนี้ก็8 0 1 2 3 8 0 1 2 3ก็จะเป็น ชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้นะ แล้วก็ชุดนี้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  วิเคราะห์กัน พอประมาณก่อน1 2 3 4 5 10ชุดตรงนะถ้าใครจะนำไปใช้งานก็ ไม่มากมายเลย58 50 51 52 53 98 90 91 92 93 น่าสนใจแอดชอบ9งวดนี้นะครับชอบ9คิดว่า9น่าจะสวยนะครับ ประมาณนี้นะครับให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับงวด วันที่16กรกฎาคม65นะครับ ส่วนหลักร้อยเดี๋ยวจะ วิเคราะห์ให้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ